ท่านก็รู้นะคะ ว่าหนูจ๋าเรียกร้องสิทธิไปหนึ่งร้อยล้านบาทไทยภายในสิ้นปีสองศูนย์สองสี่ค่ะ และเขาก็รับรู้หรือว่าคนรอบข้างเขาไม่รับรู้เขาจะพูดว่าอะไรคะ ทำไมถึงมาเป็นแบบนี้คะในเมื่อว่าเราเริ่มเกมกันมาตั้งแต่ episode one นั่นเองนะคะหรือที่หนูจ๋าบอกว่าหนูจ๋าเริ่มตั้งแต่ zero step นะคะ แล้วตรงนี้ก็มีเหตุการณ์จริงทุกอย่างเลยนะคะหนูจ๋าพยายามอธิบายนะถึงอุปนิสัยของหนูจ๋าก่อนที่จะเจอผู้ชายคนนี้หรือว่าสิบเอ็ดปีที่แล้วนั่นเองนะคะว่าหนูจ๋าเคยเป็นคนยังไงก็อยู่ใน อี พี ที่สองสามสองนะคะหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ แล้วจะมีพยานหลักฐานที่หนูจ๋าเอ่อคุยกับพี่ๆหรือว่าเอ่อทางเพื่อนหรือว่าสังคมของคุณปริทัศน์มีชัยไว้ที่สามร้อยห้าสิบเก้านะคะอันนั้นก็เป็นเรียลลิตี้ของหนูจ๋าเลยนั่นเองนะ เออคิดดูนะคะทุกอย่างหนูจ๋าเดินมาตรงนี้ แล้วไหนจะมีเสียงของเขานะคะล่าสุดว่าอะไรล่าสุดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบธันวาคมนะคะ ที่เขาไล่หนูจ๋าออกมานั่นเองนะ
กฎหมายมานะคะ
ไว้ทำที่เขานะคะ
ทำไม คุณ stream อยู่ทุกวันนะคะ
แล้วเราก็ stream เรามีสตินะคะ ตรงนี้เป็นที่ยืนยันได้นะคะ
จะมาบอกว่าไม่รับรู้ได้ยังไงคะทุกอย่างใน My Farmy Series ถือเป็นหลักฐานหนูจะพยายามบอกทุกคนตลอดนะคะ แล้วทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะคะ ไหนจะเหตุการณ์ที่หนูจ๋าโดนทำร้ายร่างกาย จากการที่เขาไปโทรหาคุณแม่เขาให้มาช่วยหรือให้มาช่วยหรืออะไรใดๆหนูจ๋าไม่ทราบข้อเท็จจริงตรงนั้นนะคะแต่นี่เป็นที่หนูจ๋าเจ็บนะคะ
เวลาไว้หมดแล้วนะคะ หนูว่างอยู่คนเดียวเลย เออหนูเดือดร้อนอยู่คนเดียวด้วย
ที่หนูต้องออกจากงานหรือเสียการงานหรือใครที่ทำให้หนูจ๋า toxic มาตลอดคะ พี่ๆในองค์กรรู้ดีว่าหนูจ๋าร้องไห้หรือว่าเสียใจมากแค่ไหนนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันได้นะคะว่าหนูจ๋าไม่ใช่คนที่ toxic แล้วหนูจ๋าต้องประกาศออกมาแบบนี้เพราะหนูจ๋าระบายใจของหนูจ๋าและหนูจ๋าบอกแล้วนะคะว่าท่านที่เป็น subscribe ขอให้เข้ามาช่วยเหลือขอให้มีเมตตาดีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกไม่ใช่หรอคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เสียสติแต่ถูกการกระทำแบบนี้มาตลอดเลยค่ะทุกท่านตลอดสิบปีหนูจ๋าเก็บเงียบไว้อยู่คนเดียวนะคะ ทุกอย่างตรงนี้มันคือความจริงนะคะแล้วนี่คือสามห้าเก้า พี่ๆทุกคนรับรู้หมดเลยว่าเราหย่ากันไปตั้งนานแล้ว
นะดูดิ
ในนี้เป็นเพื่อนของคุณปริทัศน์หรือว่าเป็นสังคมใหม่หรือใดๆก็ตามที่หนูจ๋ เข้าไป
You want this
หนูจะอธิบายไว้หมดแล้วนั่นเองนะคะ ใครกันที่ไม่เคลียร์คะพี่ ขอความยุติธรรมช่วยหนูจ๋าด้วยนะคะพรนับพันคำมาค่ะ หนูเสียหายอะไรในชีวิตเกิดจากเหตุผู้ชายคนนี้นะคะ หนูรับรองได้เลยนะคะ ทุกอย่างหนูให้เขาไปด้วยใจบริสุทธิ์แล้วหนูต้องได้รับกลับมาด้วยใจ บริสุทธิ์เช่น
Yeah, yeah, this is my son.
เดียวกันกับที่หนูจ๋าเรียกร้องสิทธิไปนะคะ
You can take care you too.
แล้วก็คุยกันไว้แล้วว่าถ้าไม่จ่ายภายใน สิ้นปี
He want to eat
สำหรับหนึ่ง ร้อยล้านบาทไทยนะคะก็ต้องขยับเป็นสี่แสนล้านดอลลาร์นะคะ
want to use energy For easy sleep, same same adult.
หรือคุณจะบอกว่าไอตกลงกับยู วันที่แปดธันวาหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ก็ได้ค่ะไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะคะหนูขอเป็นคนที่ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะคะตามปากคุณแม่ของหนูด้วยนะ
Adult want exercise.
ขอความยุติธรรมนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นฟ้านะคะปกป้องหนูจ๋าด้วยได้ไหมคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบใจหรือคิดว่าหนูจ๋าพูดไม่จริงนะไม่ต้องมาฟังไม่ต้องมากด subscribe นะคะเด็กคนนี้ขอมีบุญมีบารมีด้วยการที่ทุกท่านได้ฟังหรือการที่หนูจ๋าเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นพอดแคสต์นะคะ หนูจ๋าไม่ได้ toxic นะคะนี่เป็นเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นสำหรับหนูจ๋านั่นเองนะหนูขอคนที่ช่วยหนูจ๋าได้ เข้ามาช่วยด้วยนะคะยกมือขอความช่วยเหลือแล้วนั่นเองนะคะพี่ๆ
เอาดีขึ้นเอาฝากอ่าเอาฝากปากต้องบอสนี่หว่า แต่นั้นมันทับสาววัวนะ จริงไหม โอเค
เออเรียนลูกเก่ง
ทำงานด้วยต้องสอง
เออเรียนลูกเก่งอ่ะไม่ดูไม่กลัวดูดูเป็นเด็กไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ยไม่กลัวใครก็ได้แต่ต้องกลัวแม่ต้องกลัวไม่งั้นมันจะคุยกันยังไงแล้วเรา long distance อย่างนี้แล้ว summer time you ยังไม่เข้าเรียนเลยวะไอ้ไอ้ต้องรอ summer time
โรงเรียนปิดอยู่ตอนนี้
เปล่าเขายังไม่เข้าเรียน เขายังไม่เข้าเรียน ใช่พ่อเขาอยากเป็นครูคนแรก
อ๋อ
ซึ่งเราก็แบบ
แล้วการที่คุณปล่อยให้ลูกไอเข้าเรียนช้าแล้วทำให้การเรียนของลูกชายไอต้องสะดุดตอนนี้เนื่องจากความไม่พร้อมทุกอย่างนะคะ จะไม่ถือว่ามาเป็นการโจมตีกันอีกนะคะเพราะเขารู้อยู่แล้วนะว่าเขาทำให้ไอเสียหายไปด้านการงานแล้วเงินของไอหมดหน้าตักก็เอาไปทุ่มเทเพื่อที่จะสร้างบ้านหรือใดๆที่เขาบอกนั่นเองนะคะพอมาถึงจุดนี้หนูจ๋าไม่มีเงินส่งค่าเล่าเรียนลูกหนูจ๋าต้องทำอย่างไรคะ คนเป็นแม่หรือว่าผู้หญิงคนนี้ก็ดิ้นรนที่สุดแล้วนะคะ ขอเสียงความยุติธรรมขอเสียงให้กับผู้หญิงด้วยนะคะหนูจ๋าไม่เคยดูถูกผู้หญิงที่เสียหายครอบครัวใดๆมาน้องสะใภ้หนูจ๋าก็เป็นแบบนั้นหนูจ๋าเคยดูถูกไหมคะ และหนูจ๋ามาเจอเรื่องแบบนี้ทั้งที่เป็นคนที่พยายามมีครอบครัวอบอุ่นมาตลอดชีวิตนะคะ
เฮ้ยเด็กบางคนมันเข้าแต่ คือคือเราไม่ได้โลกสวยเราคิดว่าเรา take care ลูกเนี่ยลูกฉลาดกว่าเอาจริงเข้าโรงเรียนไปก็หัว
ทุกอย่างมันก็เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันได้ก็คือด้วยใจบริสุทธิ์และเธอคิดดีทำดีนะคะ เดินมาแบบอโลนหรือเปล่าคะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่อยู่เคียงข้างไอมาสิบมากกว่าสิบปีหรือวันดีเคนั่นเองนะ คุณคะ ใครกันที่เปลี่ยนไปนะคะสำหรับ อี พี ที่สามร้อยนะคะทุกท่านก็ไปดูนะคะ ใครเป็นคนเข้าหาใครนั่นเองนะ
มาเปิดคลังอักษรของ The Lion ดีกว่านะคะกับ
นี่ก็เป็นการยืนยันด้วยใจบริสุทธิ์ทุกอย่างเลยนะคะ
Every Step นะคะก็ walk กันไปเลยแล้วกันนะคะก็
หนูเคยมีความรักให้ผู้ชายคนนี้จริง แต่ ความรักมันป่นปี้ไม่เหลือแล้วนั่นเองนะคะ
M Y F A M Y ศูนย์แปดค่ะ The Lion นะคะ
เพราะ ใครคะ
Daily Walk นะคะ No One Thailand Girl นั่นเอง
ตอนที่หนูจ๋าทำงานเป็นยูทูบเบอร์หนูจ๋าก็พยายามบอกทุกท่านตั้งแต่ episode แรกนะคะ ว่าหนูจ๋าจะต้องก้าวแรกให้ได้นะคะ เพราะหนูจ๋าไม่มีรายได้หรือหนูจ๋าก็ยอมรับมาตลอด หนูจ๋าเคยหนีอะไรหรือเปล่าคะ ในชีวิตนี้หนูจ๋าล้มมากี่ครั้งหนูจ๋าลุกด้วยตัวของหนูจ๋า และครอบครัวของหนูจ๋าไม่เกี่ยวข้องหนูจ๋ากั้นใจมาตลอดจนในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะคะ คุณปริทัศน์ไปตามแม่หรือว่ายังไงไม่รู้ใดๆไปตกลงหนูจ๋าเพิ่งจะรับรู้วันนั้นนะคะแล้วก่อนหน้านั้นกลางคืนวันนั้นหนูจ๋าก็มีความรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลาเพราะรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างนั่นเองตามเซนส์หรือว่าสิ่งที่หนูจ๋ามีในตัวของตัวเองนะคะ
ไม่ได้พูดกับแม่ พูดกับไอ้นัท พูดกับน้องชาย พูดกับน้องชายให้ให้บอกน้องชายให้มารับ รับกับเพชร
เขาทำแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าหรอคะ แล้วนี่คือผู้หญิงคนนี้ที่เคยปกป้องคุณมาตลอด แล้วตอนนี้ลูกชายของคุณก็รักไอมากๆเพราะเขารู้ว่าไอทุกข์ทรมานมานั่นเองนะ และนี่คือเรื่องจริงของหนูจ๋านะคะ พรณพันธ์คำมาค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ slash s i m y f a m y zero eight นะคะ หนูขอทนายดีๆแล้วก็หรือทนายอาสาหรืออะไรใดๆก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทนทุกท่านนะคะ ช่วยหนูจ๋าด้วยนะคะ คลิปคลิปนี้มันตัดนั่นเองนะ
สวัสดีค่ะทุกคนคะ
หนูจ๋าก็ขอมาต่อจากคลิปเดิมค่ะ
อ่าและนี่ก็เป็นคริสติมาส
ขอบคุณท่านที่รับฟังนะคะ แล้วหนูจ๋าก็บอกแล้วว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง Subscribe หรือว่าทุก Subscribe ที่เข้ามาหาหนูจ๋าก็ขอให้เป็นคนที่มีความจริงใจดีเมตตาดีสงสารดีทุกประการนะคะ หนูจ๋าไม่ได้ตั้งใจจะ toxic ให้ใครแต่เรื่องราวที่มันต้อง toxic มันเกิดขึ้นเพราะใครคะ หัวใจของหนู มัน toxic แบบนี้ตลอดเวลา one decade หรือมากกว่า one decade เป็นเพราะอะไรคะ ทุกอย่างหนูอธิบายตัวตนทุกด้านทุกมุมไว้ในที่แห่งนี้หรือว่าบ้านหลังแรกแบบออนไลน์นะคะ หนูจ๋าอธิบายเวลาว่าในเลนชีวิตจริงไม่มีจะอยู่ หนูก็มาอยู่ตรงนี้เพื่อสร้างรายได้และประคับประคอง ที่ผ่านมาคุณปริทัศน์ทำงานอะไรบ้าง และหนูจ๋าทำงานอะไรบ้างคะ และตอนนี้หนูจ๋าต้องออกจากองค์กรใหญ่ๆ เพียงเพราะผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วหนูจ๋าอธิบายไว้หมดแล้วนั่นเองนะ
หนูจ๋าค่ะ คิตตี้มัสนะคะ หนูยืนยันนะคะ ทุกคำที่อยู่ตรงนี้ เป็นเรื่องจริงนะคะ และหนูพูดจริงค่ะ หนูเรียกร้องสิทธิคืนนะคะหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ไม่งั้นขยับเป็นสี่แสนล้านดอลลาร์เท่าเดิมนะคะ หนูเป็นคนพูดจริงและหนูอธิบายตัวเองไว้หมดแล้วนะคะ และขอยืนยันว่าเป็นลูกผู้หญิงตัวจริงนะคะ ทวงสิทธิศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงและความเป็นแม่ ไม่ว่าจะป้ายแดงแค่ไหนก็ตามนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีพลังกายและพลังจิตอย่างแท้จริงนะคะ และยืนยันว่าไม่ใช่คนบ้าอย่างที่ถูกกล่าวหามาหนูฟ้องกลับทุกกรณีนะคะ เป็นกระจกหกด้านทุกอย่างนะคะ สะท้อนกลับไปทั้งหมดนั่นเองนะ
เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ติดตามมาสักพักแล้วหรือใดๆคะ แต่อันนี้ก็เป็นที่ทราบกันทั่วหน้านะคะ ว่าหนูจ๋าไลฟ์สดใน Facebook นะคะ แล้วนำขึ้นมาให้เพื่อนๆ YouTube ได้รับชมนะคะ
หมาใหม่ค่ะสวัสดี ทุกคนนะคะ
เพราะหนูจ๋าถือว่าทุกท่านที่อยู่กับหนูจ๋าใน My Farmy Zero Eight แห่งนี้ เท่ากับว่าทุกท่านเปิดใจรับฟังหนูจ๋านะคะ เสียงหนูจ๋ายังไม่ดังพอ หนูจ๋าถึงต้องขอคนที่มีเมตตาดีหรือว่าคนที่พร้อมจะช่วยเหลือหนูจ๋า หนูจ๋าขอความช่วยเหลือมาตั้งแต่ episode ที่เรา มันมีปัญหาแล้วนั่นเองนะคะ แล้วเขาขอความให้หนูจ๋าเออ กลับมาใหม่ หนูจ๋าก็ยอมดีด้วย แล้วเขาก็มาทำแบบนี้กับหนูจ๋าอีก มันเป็นกี่ครั้งแล้วคะ ผู้หญิงคนนี้รับไม่ได้อีกต่อไปนะคะ และนี่ก็คือเรื่องจริงว่าหนูจ๋ามีการขอความช่วยเหลือไปนะคะ หนูจ๋าติดต่อแม้กระทั่งมูลนิธิปวีนานะคะ เพราะตอนนั้นหนูจ๋ารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วมีหนึ่งชีวิตที่หนูจ๋าต้อง carry on หรือว่าคุณพีรันทรนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เขาพยายามมาดึงตัวลูกชายของหนู ทำให้หนูรู้สึกยังไงคะ หนูจึงต้องออกเอาคลิปที่เป็นเรียลลิตี้มาให้ดูนะคะ เพราะเขาหาว่าหนูจ๋านอกใจ ซึ่งหนูจ๋าไม่ได้มีความผิดใดๆตรงนี้ เพราะทางกฎหมายเราก็หย่าร้างแล้วก็ตัดใจเป็นตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็ตัดใจแล้วก็บอกให้หนูจ๋ายอมทิ้งทุกอย่าง ยอมเสียเครดิตเพื่อกลับมาอยู่ แล้วสร้างครอบครัวกับเขา หนูจ๋ายืนยันด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ ผู้หญิงคนนี้ถ้าพูดไม่จริง ไม่พูด real time หรือว่า real life แบบไม่มีสคริปต์มามากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย มากกว่านั้นไปแล้วนั่นเองนะคะ พี่ๆคะ ถึงจะเป็นเพื่อนกันอย่างไร ความจริงมันคือความจริงแล้วพี่คนไหน หนูเคยบอกอะไรมากไหมคะ ที่หนูแชทไปล่ำรา มันก็แค่นั้นหรือเปล่าคะ หนูจ๋าคนนี้ไม่เคยอยู่ในสายตาของพี่ๆมาเลยใช่ไหมคะ หนูเดือดร้อนคนเดียวจริงหรือเปล่านะคะ ทุกการกระทำของหนูจ๋าที่ออกมาแบบนี้ หนูจ๋าทำตัวเองเหรอคะ เพราะหนูจ๋าถูกกระทบจิตใจอย่างรุนแรงมามากมายเลยนั่นเองนะ หัวใจของหนูหนูจ๋าพยายามบอกว่าหนูมีคุณค่านะคะ อี พี สองสามสอง หนูจ๋าไม่เคยข้ามหัวใครนะคะ หนูจ๋าเข้าไปขอ แล้วก็บอกความจริงให้คุณวิไลรัตน์มีชัยรับทราบนะคะ ว่าหนูจ๋ามาอยู่ตรงนี้ในสภาพแบบไหน และเขาพูดคำว่าช่วยไม่ได้กับหนูจ๋านะ หนูจ๋าก็ดิ้นรนเป็นยูทูบเบอร์แล้วเขาอนุญาตให้หนูจ๋าทำงานตรงนี้นะคะ หนูก็ยืนยันนะคะว่าหนูไม่ได้ผิดกฎใดๆนะคะ หนูเป็นแม่ของคุณพีรันทรหนูก่อนท้องก็แปดสิบสี่โลนั่งรถไฟไปหาหมอตลอดทั้งที่ที่บ้านเขามีรถนะ ตอนนี้หนูขอเรียกร้องสิทธิทุกอย่างและยืนยันคำเดิมนะคะ หนูขอคนที่มีเมตตาดีสงสารดีทุกประการเข้ามาช่วยหนูด้วยนะคะ หนูไม่อยากจะตกอยู่ในสภาวะแบบนี้นะ หัวใจลูกชายของหนูจ๋าก็สำคัญนะคะ เดี๋ยวนะคะ เออเด็กร้องเดี๋ยวหนูจ๋าไปดูแลลูกก่อนนะ